หนุ่ม กรรชัยถึงกับยิ้มอ่อนหลังสัมภาษณ์เปิดใจธัญญ่าทำคุณแม่เดือด กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์หลังจากที่ธัญญ่าธัญญาเรศออกมาโพสต์ข้อความเตือนสติถึงน้องนักศึกษารายหนึ่งที่ไปแชทพูดกับน้องลียาลูกสาวของตนและสามีเป๊กสัญชัยโดยธัญญ่ามองว่าการกระทำดังกล่าวเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหลังจากนั้นโลกออนไลน์ก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์เธอถึงเรื่องราวในครั้งนี้กันอย่างเผ็ดร้อนล่าสุดธัญญ่าได้เปิดใจกลางรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ที่มีหนุ่ม กรรชัยเป็นพิธีกรถึงกรณีดังกล่าวว่าเรากับคุณเป๊กไม่ได้มีความหึงหวงกันแล้วเราปรับทัศนคติการใช้ชีวิตครอบครัวเรารู้ว่าเป๊กเป็นคนยังไงมีความสุขกับการใช้ชีวิตยังไงเรารับได้การไปหึงหวงตามราวีไม่มีแล้วเราเคยคุยกันแล้วแต่ณเวลานี้เด็กคนนี้เขาอยู่ไม่เป็นมีความอิจฉาหรือเปล่ามาแขวะกัน เราเตือนเป๊กว่าอย่าให้ทนไม่ไหวมันผ่านมา3 ปีกว่ามันมีมาตลอดจนวันที่เขามายุ่งกับลูกเราเราไม่โอเคมากๆตัวน้องเขากับลียาเขารู้จักกันตอนเขาทำงานอยู่กับเป๊กก็รู้จักแต่หลังๆเขารู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ชอบแม่ลียาก็บอกเราไม่เข้าใจทำไมเขาต้องถามลียาเราว่ามันเกินไปไหมควรมีกาลเทศะมีมารยาทก่อนหน้านี้เราไม่เคยยุ่งเพราะลูกเราก็ตอบตามมารยาทหลังๆเราก็ให้ส่งให้พ่อเขาดูเลยว่าเขาไม่ควรส่งข้อความมาหาลูกเราแบบนี้ที่เขาโพสต์ภาพและข้อความว่าเหม็นไม่รู้ว่าเหม็นอะไรเราคิดว่าเขาคงรำคาญใจที่มีเราอยู่ในฐานะที่มากกว่าเขาหรือเปล่า มีข้อความที่จิกกัดกันถึงความแก่อะไรแบบนี้ตลอดเวลา เราก็พยายามจะมองข้ามแต่ก็เตือนฝ่ายชายตลอดว่าช่วยดูแลหน่อยอย่าให้ทนไม่ไหวเรารู้ตัวว่าถ้าโมโหจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันก็เกิดแล้วเราไม่อยากมีข่าวแบบนี้อีกแล้วแต่เราต้องจัดการเพราะมันลามมาถึงลูกเราแล้วอย่าเข้ามาใกล้ลูกเรามากกว่านี้ข้อความที่มีการเปิดเผยออกมานั้นน้องลืมสลับแอคเขาหรือเปล่าเรานิ่งเฉยมานานเขาอาจจะคิดว่ามีคน support เขาอยู่หรือเปล่าแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราปล่อยไม่ได้แล้วมันลามปามเกินไปตอนนี้ก็ให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายถ้าน้องรู้ตัวว่าทำผิดแล้วไม่ทำอีกเราก็พร้อมจะให้อภัยแต่ที่ผ่านมาเขาแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าไม่มีใครหยุดเขาได้เราจะหยุดเขาเองขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเราไม่อยากมีข่าวทำนองนี้เพราะมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วไม่คิดว่ามันจะย้อนกลับมาอีกแต่เรามีวุฒิภาวะโตขึ้นผ่านอะไรมาเยอะการจัดการมันก็ซอฟต์กว่าเมื่อก่อน เราแค่จะหยุดการกระทำของเด็กคนนี้ว่าให้หยุดการกระทำเรารู้เรื่องเด็กคนนี้มานานแล้วเราเปลี่ยนทัศนคติชีวิตคู่รู้ว่าเราควรอยู่แบบไหนเราเลือกที่จะคงความเป็นครอบครัวไว้พี่เป๊กเองก็เป็นพ่อที่ดีมากเป็นผู้นำครอบครัวที่ดีแต่มีจุดบกพร่องด้านความเจ้าชู้ทุกวันนี้เราเฉยๆมากเลยที่มีผู้หญิงหลายๆคนเข้ามาดูแลเขาเราอยู่ในฐานะแม่ของลูก หลังจากที่เกิดเรื่องคุณเป๊กเงียบมากไม่พูดอะไรทำกับข้าวให้กินเหมือนเดิมไม่มีการพูดถึงข่าวแม้แต่นิดเดียวเราใช้ชีวิตปกติมากเราก็ไม่ถามเขาเขาก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้แม้แต่น้อย ฝากถึงน้องเราเจอเขามานานแล้วเราไม่ได้อำมหิตโหดร้ายถ้าเราโหดร้ายเราจัดการไปนานแล้วน้องเขาก็คงรู้ว่าเราทำอะไรไว้บ้างอนาคตน้องยังอีกยาวไกลเปลี่ยนความคิดทัศนคติอะไรบางอย่างก็อาจจะทำให้ชีวิตน้องเขามีความสุขขึ้นธัญญ่าธัญญาเรศกล่าว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ